ตูมตามค่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างเป็น
<chuckles>
จดทะเบียนแล้ว
ก็เหมือนที่บอกใน IG ครับว่าตอนนี้ได้อยู่ในสถานะเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ แต่ว่า ในเรื่องพิธีการอะไรเงี้ยครับเราต้องรอฤกษ์ปี67
อืม
อีก1ปีข้างหน้าเนาะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วอย่างที่เราบอกตลอดค่ะเราตั้งใจว่าอยากรอให้บ้านเสร็จ
เออ
คือเพราะอยากจัดงานที่บ้านมันก็เลยต้องเป็นปี67อันนี้คือเหตุผลก็แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อืม
เล่า moment จดทะเบียนให้ฟังหน่อย
เออแล้ววินาทีตอนที่
วันนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้วินาจริงๆวินาทีจดทะเบียนในรูปเนี่ยคือวันที่โพสต์เฉยๆนะครับจริงๆเราจดทะเบียนกันก่อนหน้านั้นประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็
อ่า อืม
ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แหละครับที่บ้านแล้วก็เขาบอกว่าเออไหนๆมันก็เดี๋ยวเราต้อง
เริ่มสร้างบ้านเริ่มสร้างชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
นู่นนี่นั่นแล้วก็ เราต้อง คือจะได้เริ่มทำมาหากินเริ่มสร้างครอบครัวกันต่ออะไรเงี้ยก็มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยลูกไปพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันครับแล้วก็มาจดทะเบียนด้วยกัน
เริ่มต้นกันสักที อ่าฮะ อืม อืม อืม
ครับ
ก็เป็นเล็กๆค่ะก็เหมือนแค่เราไปกินข้าวกันแล้วก็ไปชวนกันไปจดทะเบียน
<chuckles> ใช่ครับ
อ่า
แค่นั้นเองอย่างเงี้ยแล้วส่วนที่เรามาโพสต์กันวันที่24 ธันวาจริงๆแล้วคือวันนี้มันเป็นฤกษ์ที่
ใช่ 24 ครับ
ทาง ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่เขาดูให้ว่าจริงๆต้องเป็นฤกษ์แต่งในปีนี้แต่เราคุยกันว่าเราจัดงานไม่ทันแล้วเราแบบ
ครับ ใช่ อืม
อยากจะจัดที่รอให้บ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ทันจริงๆที่มันกระชั้นชิดไปคือฤกษ์ดีเนี่ยจะมี ตั้ง
ปลายปีนี้ปลายปีที่แล้ว
ปลายปี ที่แล้วนะครับแล้วก็
ต้นปี 67อีกที
ทีอีกทีก็ปี67เลยเพราะฉะนั้นน่ะปีเนี้ยไม่ได้
อืม อ่า อืม
ก็เลยแบบ อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ประกาศทุกคน รับทราบทั่วกันละกันว่าแบบเราจดทะเบียนกันแล้ว
ใช้ฤกษ์ให้คุ้ม
ใช้ฤกษ์ใช่ใช้ฤกษ์คุ้มใช่ครับจะได้เป็นฤกษ์ดีด้วยครับ
ค่ะ
แล้วทำไมเราค่อนข้างถือเรื่องฤกษ์พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอ
ก็ไหนๆก็ถือว่ามันเป็นวันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยากให้แบบทำคำนึงเราก็ทำแต่จริงๆ
โอ้
อืม
แล้วอ่ะสำหรับเราสองคนเนี่ยแค่เราวินาทีที่เราตัดสินใจว่าเราจะแต่งงานกันที่เราคุยว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอันนั้นคือก็มันก็ fulfill มากๆแล้วนั่นคือใช่ค่ะวินาทีที่ตกลงกันแล้วดำเนินชีวิตกันไป
อืม มันคือ มันเป็นเรื่องดีๆอยู่แล้ว ครับ
ใน
พ่อแม่เขาเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่เขาเข้มข้นเราก็เอ้ยเราไม่ซีเรียสเราก็
นะ
นี่ไปอะไรแต่เราอยากจะจัดแบบเล็กๆ
ครับ
อืม
ช่วงนี้ก็คือระหว่างนี้คือเตรียมงานรอ
หลายอย่างเลยครับคือจริงๆแล้วเรารอบ้านด้วยครับตอนนี้กำลังเร่งทำบ้านที่ดินอะไรเงี้ยครับกำลังเตรียมการแบบสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านเสร็จมีสถานที่แล้วอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบเรือนหอด้วยจะได้ทำพิธีถือว่าเหมารวมขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็แบบจัดพิธีแต่งงานเล็กๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
พอมาเป็น
ภาระหน้าที่ในฐานะสามีเป็นไงบ้างครับตูมตามจะต้องเป็นหน้าที่
อะไร รีวิวหน่อยซิรีวิวหน่อยซิรีวิวสามีหน่อย
รีวิว
โอ้เป็นแบบว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับชีวิตผมมากๆครับ
เออ
แล้วก็คือต้องใช้แรงกายทั้งหมดแหละครับมาทุ่มเททำหน้าที่นี้อย่างตั้งใจโดยที่แบบมันก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้เรา เราคนเดิมที่เคยเป็นวัยรุ่นเนี่ยมัน
เออ
ไม่เหลือมันแทบจะไม่เหลือแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วครับสนุกมากผมมีความสุขนะเพราะว่า รู้สึกว่าการได้ดูแลคนคนหนึ่งการได้ทุ่มเทแล้วอย่างมีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันมีความสุขมากมันมีความสุขแบบ
อืม
อธิบายไม่ถูกอะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้ก็คุยกับพี่กันอยู่หลังเวทีพี่กันก็มาแสดงความยินดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อะฮะ อะฮะ
พี่อะ พี่ยินดีกับเรามากจริงๆนะเพราะว่า พี่เข้าใจความรู้สึกของการที่มันมีทุกอย่างแต่ไม่มีคน ให้รัก
ข้างเคียง
หรือไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันโคตรเหงาเลยว่ะอะไรเงี้ยเขาบอกเงี้ยยินดีด้วยมากๆจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกโอ้ครับครับพี่
อา อืม
ครับ
อยากจะมีอะไรยินดีสามีไหมคะ
อะฮะ
<laughs>
<chuckles> ในฐานะภรรยาถ้า
ก็ใช้เงินให้น้อยๆหน่อยนะคะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คือเราเป็นหน้าที่เก็บเงินเราก็ต้องแบบควบคุมนิดนึงอะไร
อืม อื
ครับ
ม
แต่เขาน่ารักมากค่ะเขาเป็นคนแบบที่น่ารักมากคอยดูแลเอาใจใส่เหมือนที่เขาพูดเนี่ยคือเขาทำจริงๆแล้วคือเหมือนเราเห็นสปิริตของเขาในการที่
อืม
เป็นหัวหน้าครอบครัวจนเราตกใจเหมือนกันนะ
อา
ว่าเฮ้ยเราเคยเห็นภาพพี่ตูมตามจะต้องแบบดูฝากอนาคตยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาอยู่ตรงเนี้ยเราได้เห็นถึงมุมมอง ความเป็นหัวหน้าครอบครัวของเขาค่ะซึ่ง
หัวหน้าครอบครัว อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกคนไม่ผิดเราดีใจที่เราเลือกเขา
อา อืม
<laughs>
แล้วเรื่องลูกล่ะคะแผน
อืมอา
แล้วลูกอะครับจริงๆแล้วเราอยากมีครับอยากมีอยู่แล้วแล้วก็
ไว้ยังไงกันบ้าง
ปรึกษาคุณหมอแล้วครับก็หลังจากนี้เนี่ยก็คงแบบว่าปล่อยตามธรรมชาติเลยครับถ้าปล่อยถ้ามาก็มา
มา
หรือถ้ายังไม่มาก็แล้วแต่เขาครับอย่างเงี้ยคือเพราะว่าเราอยากมีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับก็เตรียมการเตรียมร่างกายให้พร้อมเท่านั้นเองครับเพราะว่า
อืม
ผมว่า เหมือน เขาอยู่กันมาสักพักหนึ่งนะพี่มันก็เรายิ่งมันเรารู้จักกันแล้วคบหากันมาในช่วงโควิดด้วยครับ
อืม
เรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะได้เติมเต็มอะไรเงี้ยก็อยากมีครับ
ถ้าเกิดมาก่อนช่วงเวลาจะถึงฤกษ์แต่งจริงๆเนี่ย
ไม่เป็นไรครับคือจริงๆผมรู้สึกว่า
คิดว่า
สำหรับผมนะสำหรับผมผมรู้สึกว่า
อืม
อะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างความรักที่มีต่อกันตรงเนี้ยเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยมันไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายเลยไม่เคยมีเรื่องเลวร้ายแล้วก็
อืม อืม อืม
ทุกสิ่งถูกกำหนดมาแล้วนะผมว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ผมแบบ
อืม
ผมพร้อมยิ้มรับแล้วก็แบบพร้อมเต็มที่กับมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยดีใจเสมอครับ
เรา
รู้สึกยังไงอ่ะ
ดีเราพร้อมไหมครับถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าน้องมาจริงๆ
หนู มา ฟังพี่พูดอย่างนี้หนูรู้สึกมันคลั่งรักจริงๆนะ
พี่เหรอ
เขินอะ
พี่เหรอ
เออ
ฟังแล้วหนูยังเขินอะ
เออ
ก็เอาเรื่องไหนดีก่อนเนี่ย
ก็
จริงๆเขาเป็นคนคลั่งรักไหมเอาจริงๆพี่ตูมตามเป็นคนคลั่งรักไหม
คลั่งครับผมรัก
ไม่หนูขนลุกจริงๆ
ไม่เพราะว่าพ่อผมก็สอนครูบาอาจารย์ก็สอนก็บอกว่า ถ้าเรามีภรรยาแล้วอ่ะ เราจะเหนื่อยแทบเป็นแทบตายเพื่อหาเงินมาเป็นแบบ หมื่นพันแสนล้านเพื่อคนคนหนึ่งมันก็คุ้มนะครับ
เออ
จะเหนื่อยแค่ไหนมันก็คุ้มเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าเรายังโสดอยู่แล้วแบบ เรามีเงินเยอะแค่ไหนเราก็ไม่สามารถซื้อใจใครได้ครับและที่สำคัญคือเรามีคนที่อยู่ข้างกายมีคนที่ดีร่วมชีวิตแล้วอ่ะ มันจะเหนื่อยมันจะทำอะไรก็ตามมันคือเรื่องที่ดีมันคือเรื่องที่คุ้มค่าเสมอกับการทุ่มเทผมเพิ่งเจอคำนี้เหมือนกันตอนที่ได้มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนครับผม <laughs> ครับผม
ไปไกลแล้ว
เบื้องหน้ากับเบื้องหลังเขาเหมือนกันเลยเนี่ย
เขาก็อย่างนี้แล้วค่ะแต่คือพอเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่อยมาพูดแบบรีวิวแบบในเชิงอย่างนี้สักเท่าไหร่ก็จะมีแบบ รักนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเชิงเหมือนเขาเรียกว่าพฤติกรรมซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ยแต่พอมาได้ฟังอย่างเงี้ยมันก็จั๊กจี้นะมันก็แบบ
ครับ
อะไร
หลังจดทะเบียนที่หวานขึ้นไหมคะคู่เรา
ก็หวานขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วผมอยากบอกอย่างนี้ว่า
ไหว
มันคือคำที่ว่าเราคิดถูกแล้วที่เลือกกันและกันนะครับเพราะว่า เราเคยรู้สึกว่าความรักบางที มันยากแล้วมันไม่แน่ไม่นอนมันอาจจะมีวันหมดอะไรเงี้ยครับมันก็มีนะบางวันที่เรารู้สึกว่าเออเบื่อหน้ากันอะเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่พอข้ามไปอีกวันหนึ่งเอ้าวันนี้สวีทกันเฉยผมก็แบบเออวันนี้มันก็มีมูดแบบน่ารักน่ารักแสดงว่าเราต้องมีอะไรบางอย่างที่มันชอบในกันมากๆอยู่แล้วเสมออะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยมันก็ยังแบบมีไฟของมันเสมอในการที่จะแบบหยอกล้อการเติมเต็มให้กันอะไรเงี้ยครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมถือว่าโชคดีครับ เพราะที่โชคดีเพราะว่ามันได้มาโดยที่เราไม่ต้องวางแผนอะไรมันเกิดขึ้นเองอยู่แล้ว ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ฉันอิจฉาเธอแล้วเนี่ย อิจฉา
แล้วจ้า